ผมไม่แน่ใจว่ารายละเอียดกับท่านรองพิชัยได้พูดอะไรกันไปยังไง ก็คงมีการติดต่อกันอยู่ แต่วันที่เราประสบความสำเร็จในการพูดคุยกันนะครับ ท่านนายประธานาธิบดีของสหรัฐคือท่านทรัมป์เนี่ยได้โทรหาผมตอนประมาณ 4 ทุ่มเพราะเราลงจากเครื่อง3 ทุ่มนะครับ ประมาณนะ3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มนะครับ ทางนักข่าว NBT ก็ได้ไปถ่ายรูปให้เห็น ก็ได้ยินเสียงที่คุยเพียงแต่ขอว่าอย่าเอารายละเอียดออกมาพูดนะครับเป็นเรื่อง ซึ่งท่านแสดงความชื่นชมยินดีเรามากนะครับ เราคิดว่าเราคือปัจจัยสำคัญนะครับ ที่รู้ว่าเราถูกตอบโต้รู้ว่าอะไรต่างๆ เพราะนั้น รู้ว่ามีการลุกลานเรานะครับ แล้วเราก็ตอบโต้ไปตามสมควร ก็ได้พูดถึงพอดีผมถามช่วงสุดท้ายว่า กรณีภาษีเนี่ยเราอยากรู้ว่าถ้าเขามีเจตจำนงยังไงเขาบอกว่าเขาพอพึงพอใจแล้วเขาเชื่อมั่นในประเทศไทย แล้วก็จะจัดการเรื่องภาษี ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ไม่ได้พูดรายละเอียด เพราะนั้นผมดูท่าทีจากเขาแล้วก็บอกอยากมาเยี่ยมเมืองไทย แล้วก็อยากมาเจอผมที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็คิดว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมต่างๆที่ดี ผมก็ถึงได้บอกว่านโยบายเท่าที่ได้พูดมาเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะนั้นผมเชื่อมั่นว่า จากความพูดคุยกันแล้วก็จากการเจรจากัน แล้วก็จากการที่ทางท่านพิชัยได้ไปพูดคุยต่างๆ เชื่อว่าผลน่าจะออกมาดี นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ